เปิดราคาในไทยแล้วนะครับสำหรับ vivo Y17s มือถือน้องเล็กความจุเยอะ กล้องคู่ 50 ล้านพิกเซล แบตอึด 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาเปิดตัวที่ 4,999 บาท เดี๋ยวเรามาดูสเปคเพิ่มเติมกันนะครับ ว่าจะมีจุดไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ในส่วนหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU จะเป็น MediaTek Helio G85 RAM 6 GB ความจุ 128 GB และยังรองรับ micro SD card กล้องหลังคู่ โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล และกล้องโบเกความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้างตัวเครื่อง รองรับมาตรฐานกันละอองน้ำ IP54 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 13 และถูกครอบด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน13 ครับ ในส่วนราคานะครับก็จะอยู่ที่ 4,999 บาทครับ โดยจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สี ได้แก่สีเขียว Forest Green และสีม่วง Glitter Purple ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อไปสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ